สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เพิ่งตื่นนอนแล้วก็วันนี้เราจะไปสปากันค่ะนี่เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ สปาที่นี่นะคะ เราจะไปใช้บริการเราต้องใส่ชุดว่ายน้ำหรือไม่ใส่เลยก็ได้ ได้ยินว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงสปาที่นี่
เดี๋ยวเราขอตัวเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ
ก็เป็นของที่เราเตรียมที่จะไปสปาค่ะ มีรองเท้าแตะ รองเท้าแตะ แล้วก็มีแชมพูนะคะ ครีม conditioner ครีมอาบน้ำนะคะ อืม แล้วก็มี bathrobe นะคะ กับผ้าเช็ดตัว
และสำหรับวันนี้นะคะ สปาที่เราจะไปชื่อว่า Taunus Therme ซึ่งสปาแห่งนี้นะคะ ก็อยู่ในเขตของบาดฮัมบวร์กค่ะ ลานจอดรถนะคะ ก็จะมีลานจอดรถของเขาใต้สปานะคะ แล้วก็ตรงข้ามค่ะ ซึ่งก็หาจอดได้เลยตามใจชอบนะคะ ด้วยความที่ยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะคะ ขอทานอาหารเช้าแป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ One eat, one smoke.
Yeah. One life. One love.
อืม แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าสปากันแล้วนะคะ สปาก็อยู่ตรงข้ามถนนค่ะ วันนี้เราจอดรถตรงข้ามสปานะคะ และตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะของสปาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็นแผนผังของเมืองโดยรอบค่ะตรงนี้ อันนี้ก็คือทางเข้าสปานะคะ คือที่นี่จะเป็นแนวแบบญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเป็นสปาของแนวญี่ปุ่นนะคะ วิดีโอนี้เราถ่ายให้เห็นด้านหน้าเฉยๆนะคะ ความจริงอันนี้คือตอนที่เรากลับออกมาแล้วนะคะ ก็คือแค่โชว์ด้านหน้าสปาค่ะ ที่นี่นอกจากมีสปานะคะ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างในด้วยนะคะ ร้านอาหาร ร้านขายบุหรี่ แล้วก็ร้านขายของต่างๆค่ะ ซึ่งวันที่เรามานะคะ ร้านปิดค่ะ เพราะวันที่เรามาเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นวิดีโอนะคะ ที่เราเอามาจาก TikTok นะคะ ให้ดูว่าด้านในสปาเป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่เข้าไปแล้วนะคะ เขาจะงดใช้โทรศัพท์นะคะ งดถ่ายรูปนะคะ โทรศัพท์ก็คือต้องเก็บไว้ในล็อกเกอร์ค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีโซนที่เป็นโซนของครอบครัวนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะพาเด็กๆมาว่ายน้ำนะคะ น้ำที่นี่ก็จะเป็นน้ำเกลือค่ะ โดยอุณหภูมิของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมากกว่าอุณหภูมิร่างกายประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา โซนนี้ก็จะมีอ่างแรงดันน้ำนะคะสำหรับนวดตัวซึ่งก็จะมีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
outdoor และ indoor นะคะ และทุกคนที่จะใช้บริการสระว่ายน้ำนะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเท่านั้นค่ะ นอกจากโซนนี้นะคะ ก็จะมีโซนซาวน่านะคะ ซึ่งจะอยู่ชั้นสองซึ่งโซนซาวน่านี้นะคะ
ซึ่งค่ะ
ก็จะเป็นโซนของผู้ใหญ่นะคะ เป็นโซนที่โป๊เปลือย การใช้บริการซาวน่าที่นี่นะคะ
การค่ะ
เขาจะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้แค่ผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งนะคะ ไปรองตรงที่เราจะนั่งค่ะซึ่งทุกคนที่เข้าในห้องซาวน่านะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ก็คือโป๊อยู่ในห้องซาวน่าค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับบริการซาวน่านะคะ ได้ประโยชน์เต็มๆจากการใช้บริการห้องอบตัวหรือว่าซาวน่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์ของเขาที่เราหยิบมานะคะ แล้วก็มี Facebook ด้วย
ส่วนแผ่นนี้เป็นราคานะคะ ค่าใช้บริการค่ะ ซึ่งเราก็แปลมาให้แล้วนะคะ เป็นภาษาไทยจ้า เมื่อเรามาถึงนะคะ เขาก็จะมี reception อยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ไปจ่ายเงินนะคะเขาซึ่งผู้ใช้บริการแต่ละคนนะคะ ก็จะได้รับเหรียญเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเหรียญสีเหลืองๆค่ะ ตัวนี้ใช้สำหรับเปิดล็อกเกอร์ แล้วก็ปิดล็อกเกอร์ แล้วก็ใช้ซื้อของภายในสปาแห่งนี้นะคะ ใช้บริการทุกอย่างใช้เหรียญนี้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องแต่งตัวแล้วห้องแต่งตัวนะคะ
ในนะคะ
เขาก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ ส่วนโซนข้างนอกนะคะ เขาก็จะมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็กระจกบานใหญ่ค่ะ ให้แต่งตัวค่ะ อันนี้คือเหรียญสีเหลืองนะคะ ที่เราได้มาค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ขอตัวไปใช้บริการสปาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย
What is this?
Cigarette machine.
อืม